คนที่ปล้นอำนาจประชาชนไป คนที่ล้มระบอบการปกครองผู้ยึดอำนาจทั้งหลายแหละไม่เคยได้ถูกลงโทษถ้าคุณทำสำเร็จเราจะผลักดันในรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจะต้องมีบทบัญญัติที่ ห้ามการนิรโทษกรรมก็ไม่มียางอายถึงขนาดนิรโทษกรรมตัวเองไว้ในรัฐธรรมนูญเองเลยคือพูดได้ง่ายว่าคุณทำผิดกฎหมายเป็นกบฏ แล้วคุณก็บอกให้ประชาชนทั้งประเทศถือว่าการเป็นกบฏเป็นความชอบด้วยกฎหมายและชอบในรัฐธรรมนูญไม่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าแพ่งอาญาหรือทางใดๆและให้การกระทำทั้งหลายที่คุณทำไว้ก็ต่อเนื่องไปได้อีกด้วยซ้ำไปเรายอมรับอย่างนี้กันมาได้อย่างไร ไทยสร้างไทยนั้นความหมายก็คือว่าจะดูแลผู้คนในประเทศนี้ตั้งแต่เกิดจนแก่ให้เขามีชีวิตทุกช่วงวัยที่มีคุณภาพมีความมั่นคงไม่ต้องกังวลถามว่าถ้าเราเป็นประชาธิปไตยอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทย การทำเพื่อประชาชนตรงนี้เราทำไม่ได้หรือไม่ทำเนี่ย คำตอบชัดเจนที่คุณไปทำเพื่อพวกอำนาจนิยม เพื่อกลุ่มทุนใหญ่กลุ่มทุนพวกพ้องและกลุ่มคนที่เอาเปรียบประชาชนอยู่ข้างบนเท่านั้นเราต้องทำให้สังคมเกิดสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ และเพื่อจะให้เป็นเช่นนี้เนี่ยเป้าหมาย ของเราเนี่ยถามว่าเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างความจริงมีหลายเรื่องแต่วันนี้เราอยากจะบอกว่า เรื่องแรกที่สุดเนี่ยนะครับ กฎกติกาใหญ่ ที่ ครอบคลุมทุกมิติของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญ เราเห็นไหมครับการเวียนวนระหว่างรัฐธรรมนูญที่มีการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญที่เกิดจากการรัฐประหารหรือบางครั้งก็ใช้อำนาจรัฐประหาร โดยยังไม่มีรัฐธรรมนูญแม้แต่ฉบับชั่วคราวใดๆทั้งสิ้นเนี่ยวนเวียนมา90 ปี ผลก็คืออะไร วันนี้นำมาซึ่งการตกผลึกของความขัดแย้ง ตกผลึกของความเหลื่อมล้ำอย่างถึงที่สุดเลย และมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้อีกดังนั้นเบื้องต้นจึงอยากให้พี่น้องประชาชนเห็นตรงกันนะครับร่วมกับเราว่าถ้าเราไม่ร่วมกันผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั่นหมายความว่า ต้องเขียนโดยประชาชนเราเลือกคนเขียนรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง เขียนเสร็จแล้วไปให้ประชาชนลงประชามติถ้าเรามีรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นอย่างเหลือเกินว่า ยากละต่อไปที่ใครอยู่ๆจะมาฉีกมาล้มแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีคนที่เคยชินเพราะการล้มรัฐธรรมนูญ กลายเป็นรัฐาธิปัตย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่เป็นเช่นนั้นได้เพราะคำพิพากษาของศาล คนที่ ปล้นอำนาจประชาชนไป คนที่ล้มระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือผู้ยึดอำนาจทั้งหลายแหละไม่เคยได้ถูกลงโทษถ้าคุณทำสำเร็จ ดังนั้นเราจะผลักดันในรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งเราจะขอนำเสนอร่าง โดยให้ ปรับปรุงแก้ไขโดยสสรเนี่ยนะครับจะต้องมีบทบัญญัติที่ ห้ามการนิรโทษกรรม รัฐธรรมนูญปี 17 เคยมีแต่พอเขาฉีกทิ้งเขาก็บอกว่าเขาก็นิรโทษกรรมตัวเองได้แล้ววันนี้ก็ไม่มียางอายถึงขนาดนิรโทษกรรมตัวเองไว้ในรัฐธรรมนูญเองเลยคือพูดได้ง่ายว่าคุณทำผิดกฎหมายเป็นกบฏ แล้วคุณก็บอกให้ประชาชนทั้งประเทศถือว่าการเป็นกบฏเป็นความชอบด้วยกฎหมายและชอบในรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าแพ่งอาญาหรือทางใดๆและให้การกระทำทั้งหลายที่คุณทำไว้ก็ต่อเนื่องไปได้อีกด้วยซ้ำไป เรายอมรับอย่างนี้กันมาได้อย่างไร ผมก็เลยคิดว่าเราจะต้องผลักดันกันว่าต่อไปนี้ การกระทำเช่นนี้ ล้มล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ เป็นกบฏ นิรโทษกรรมไม่ได้และให้ถือเป็นประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแม้คุณฉีกทิ้งไปแล้วประเพณีนี้ยังดำรงอยู่ ศาลที่มีความกล้าหาญในวันข้างหน้าจะสามารถลงโทษคุณได้ และให้ถือว่าประชาชนคนไทยทุกคนเป็นผู้เสียหาย ไม่ต้องไปห่วง ในอดีตที่ศาลบอกว่าเขายึดอำนาจเสร็จคุณไปฟ้องคนยึดอำนาจประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหายอีก ทั้งที่อำนาจเขาถูกปล้นไปถูกชิงไปเราต้องแก้ไขอันนี้ให้สำเร็จประชาชนจึงจะมีตัวตน จึงจะได้รับการยอมรับถึงสิทธิถึงเสียงถึงการร่วมในการที่จะผลักดันประเทศและการทำมาหากินอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ